มาแล้วมาแล้วรถหนังหมูเฮ้ยนันทวันบัตรหมูเฮ้ยในวัดวัดสนวนในครับ งานฉลองถนนคอนกรีต นันทวันเลย บีเก้าห้าเก้าเก้าห้าห้าครับ พูดผิดพูดใหม่ได้นะครับ บีเก้าห้าห้าครับเบอร์สิบล้อนะครับพนักงานกำลังจะลงของพอดีนะครับ คืนนี้ติดตามชมกันได้นะครับที่วัดสนวนใน งานฉลอง ถนนคอนกรีตหกเจ็ดนะครับ หนังฉายวันที่หกวันเดียวนะครับ กำลังจะลง จอ นะครับ นับ รถหนังจะนับรถหนัง มามามาเรือบัตรเนอะอยู่นี่เนอะบัตร คืนนี้นะครับคืนนี้ หน่วยบีเก้าห้าห้านะครับ หน่วยสิบสองล้อ จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับคืนนี้ ที่วัดสนวนในของเรานะครับ งานฉลองถนนคอนกรีตนะครับ นี่ถนนคอนกรีตนะครับ ที่เขาจะฉลองคืนนี้นะครับ หนังเอาหนังนันทวันภาพยนตร์มาลงนะครับ จะนับรถหนังบัดเมื่อว่า สุดยอดสุดยอด นับ วาสนานี้จะมีเหมือนเขาไหมเนาะ มานะบองบาท จะนับ โอ้นับ เนี่ยอะไรวะ เฮ้ย ดีครับลงลงจอกี่เมตรครับวันนี้ ระวัง จอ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 มันเบ็ดบัตร
มันเป็นแปดหรอ น่าจะแปดแหละแปดครับ
บาทบาท วันนี้ลูกจอสิบแปดเมตรนะครับ จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับผม นับ จิงจกเราเจ็บๆเลยนะครับ นับสุดยอดสุดยอด ไม่มีคำบรรยายนะครับอยากดูอยากรู้มาดูเอาเองนะครับผมคืนนี้ที่วัดสนวนใน บอกคำเดียวว่ามีคำบรรยายนะครับ มือมือเองในวัด วัดสนวนในวัดสสนูลวัดสสนูล จอจอสิบสองสิบแปดเมตรนะบัตรไงเนี่ย ชอบแต่รถได้ละออจะน้ำ สวยอย่างแรงเลยรถนะครับ วาสนาจะพอจะมีไหมเนาะ อิจฉาตาร้อนนะครับผมอิจฉาตาร้อนบัตร ตาร้อนลุกเป็นไฟผุบพับผุบพับ